ตอนขูดขูดขูด งานเลี้ยงยังมีวันเลิกรา แต่เมื่อเลิกรา เราก็ต้องมานั่งขัดเตาเนี่ย บ้าเอ้ย ทำไมต้องเป็นเราทุกที กลับด้าน อะไรอ่ะ กลัว ขูดนี้วันไหนมันจะออกหมดเนี่ย พี่แมท
อะไรเดินไปเดินมา
ซีเรียสอ่ะ
ซีรีส์อีกแล้วซีซีรีส์นี่เป็นซีรีส์เกาหลี
อ่าใช่ใช่ ซีเรียสมันอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ซีเรียสแบ็กไง
เด็กนี่มันเนาะ
ไม่ได้ฟัง ดีกว่า
อ่ะมีอะไรมีอะไร
ฮะ คือวันนี้เนี่ยผมมีปาร์ตี้บาร์บีคิวที่บ้าน
ไม่เรียก
<laughs> ลืม ผมเห็นพี่ทำงานหนักทำงานไปก่อนเดี๋ยววันอื่นค่อยชวน
แล้ว
แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็
ต้องการอะไรจากพี่เอง
มันก็กินกันกิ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 นกันเสร็จใช่ไหม
แล้วไหนของพี่
ของพี่เก็บไว้ในตู้เย็นเดี๋ยวเอามาเวฟให้อ่ะ
เออเออยังดียังดียังดีอ่ะอ่ะอ่ะต่อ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 
แล้วก็ย่างย่างย่างปั๊บปั๊บปั๊บ
ไหนถ้าไหนถ้าผัด ถ้าผัดนี่คือท่าเต้นเลยนะ
ถ้าย่างย่างถ้าย่าง
อ่าอ่า
ก็ย่างไปปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่าปั๊บปั๊บปั๊บ
กินกันเสร็จ
เสร็จ
เวลาย่างเนื้อเนี่ยตะแกรงมันก็จะติดคราบ
ครับถูกต้อง
อ่าติดคราบเราก็ต้องไปเรียนใช่ไหมพอมีคราบเราก็ต้องเรียนอืม
ถูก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 
ไม่ใช่คราบงั้นพี่ไม่แก้ผมเลยเอางอนแล้ว
พี่พี่งงอยู่พี่พี่งงว่าอะไรต้องการพี่โกรธอยู่อ่ะของกินพี่ไปไหนอ่ะ
อ๋อ คือมันเป็นคราบใช่ไหมมันเป็นคราบเสร็จแล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่า มันมีไขมันติด
อ่าถูกต้อง
อ่ามีเศษเนื้อติดไม่ไหม้ติด
คราว อ่าถูกต้องโอ้พี่ฉลาดนะเนี่ยอ่ะ
อ่าอ่านึกภาพตามอยู่
คราวนี้ผมก็จะขัด
นี่ นี่หลอกด่าเหรอ
บ้าบาบอกพี่ฉลาดไงแหมได้ตรงไหน
อ่าอ่าไงต่ออ่า
ก็เอาผมก็เอามีดมาขูดขูดขูดเพื่อให้มันออก
เออ
แต่แบบมันลำบากมากพี่มันแบบมันขูดเท่าไหร่มันก็ไม่ออกอ่ะผมควรจะทำไงอ่ะพี่
เออ อืมไอเรามีไอฝอยขัดหม้อปะ
อะ
ฝอยขัดหม้อ
มึงใช้ขัดหม้อได้ด้วยเหรอ
ฝอย
อ๋อฟอย
ฝอยขัดหม้อมีป่ะ
อ๋อ ไม่มี
ไม่มี อันนี้ไปขัดแล้วกันนี่
อะไรอ่ะ
ฟอย
เอาไปทำอะไร
งงอะดิ
ไม่ได้จะไปห่ออาหาร
งงอะดิ
เฮ้ย
ฟอยเนี่ยสามารถช่วยชีวิตได้หลายอย่าง
จริงเหรอ
นี่นี่ฉีกฟอยอย่างแรกเลย
อ่าแล้วทำไงพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นาฬิกา ก็เดินไปทุกน้ำจะบ้าไง
พอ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  ผีผีเขาคงบอกว่าพอแล้วแหละเออ
มี มีกุมารมีกุมารห้องนี้มีกุมาร
นี่ กำให้เป็นอย่างนี้
อ่า กรรมก็แก้กรรมอันนี้อันนี้กรรม
อ่า
อันนี้แก้กรรม
แล้วถ้ากรรมตามสนองล่ะ
ฮะ กรรมตามสนอง กรรมตามสนองช่างมันเถอะพี่คิดไม่ทัน
แล้วถ้าบุญมีแต่กรรมบังอ่ะ
อ่าบุญมีแต่กรรมบัง
นี่พอกำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีความคมความมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีมิติ
อืม อ่ามีมิติ
อ่ามี dimension
โอ้โห
ไม่ใช่ สอง ดี แล้ว
เป็นสามดี
เป็นสาม ดี เนี่ยเอาเนี่ยนะไปขูดเลย
อ่า โอ้โหโอ้โหเสียงขนลุกมาก
น้ำลายกระเด็นเลยอะดูดิ
พอพี่แล้วทำไงต่อ
มันจะออกง่ายๆ
ออกง่ายๆเลยเหรอ
เออ
ใช้ฟอยล์นี่ออกง่ายเหรอ
ใช่ก็เหมือนก็เหมือนกับไอ้ตัว ฝอย
ฝอย
ขัดหม้อ
อืม
ไปเร็ว
ไป
อุ่นอาหารมาให้พี่ด้วย
เออผมมีฝอยทอง ใช้ขัดหม้อได้ไหม
ก็ลองดู
ได้สูตรมาแล้ว ฟอย วับ แล้วเราก็มาขยำ ฟอยล์นะฮะมันสะดวกกว่า เพราะว่า มันไม่ทำให้ ตัวที่เคลือบอยู่เนี่ยมันหลุดออกไปเหมือนกับมีด และไม่ต้องเสี่ยงการโดนมีดหมาดมีดมีดบาดอีกด้วย โอ้ยอด ตอนก้านต่อไฟ <laughs> บรรยากาศแบบนี้ ถ้าได้เทียนละโมอ้ามา จะช่วยช่วงบรรยากาศที่ดี <laughs> พูดผิดพูดถูกหมดแล้วเนี่ย <sighs> โอ้หอมซะด้วยไม่ธรรมดา อืม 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 อืมอืมอืมโอ้ โอ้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 
เป็นไร
อืม
จังหวะนี้ได้เลยนะ
อืมฮะเอาอะไรพี่
จังหวะอะไรเนี่ย เอะอะเอะอะก็ เอะอะเอะอะก็
เอะอะเอะอะก็โป๊ะพอโอ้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 
เขามีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
โทษโทษพี่
พยายามทำอะไรถือเทียนมาทำไม
คือ
มันจุดอะจุดอย่างนี้
อืม
นี่
อ่าเอาพี่ลอง
อ่ะ
โอ้ไม่มือไหม
ไม่ครับ
อืมเห็นไหมครับ
ไม่ครับ
คือเนี่ยแหละปัญหาของผมที่ผมจะเอามาถามพี่ คือวันนี้เนี่ยผมอยู่ในห้องแล้วบรรยากาศดีเย็นสบายสบาย
อยู่กับใคร
อยู่คนเดียวฮะ
อยู่กับใครต้องจุดเทียนครับ
คนเดียว ฮะแหม <laughs> คิดว่าผมต้องอยู่คนอื่นเท่านั้นใช่ไหมถึงจะจุดเทียนได้
ใช่ครับ
อืม
อืมแล้วนี่คืออะไร
ฮะ
นี่พยายามทำอะไรอยู่พยายามจุดเทียน
อันนี้เนี่ย พยายามที่จะจุดเทียน
แล้วทำไมไม่จุดไม่ได้
จุดไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่าพี่ก็ดูสิจุดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไหม้มือมันร้อนเห็นไหม
อ๋อก็ไอ้นี่มันลึก
อ่ามันลึกแล้วมันมีวิธีที่มันง่ายกว่านี้ไหมพี่มัด
อืมมันก็ต้องหาตัวช่วย
อ่าอย่างเช่น
ที่มันยาวๆ ถ้ากระดาษลองลองนึกถึงกระดาษม้วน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 จุดไฟแล้วมันไหม้เร็ว
อ่า อ่าใช่ไหม้เร็วมาก
มีมีกลิ่นเหม็น
มีกลิ่นเหม็นด้วย
ลากไฟอาจจะไหม้ได้
อ่าถูกต้อง
วิธีง่ายๆง่ายๆเลยเดินเข้าไปในครัว
ง่ายครับ เรียกอะไร เอ้ยอย่าบอกนะพี่จะหยิบตะเกียบมาเผาอะ
ฮะ
ตะเกียบเหรอ
ไม่ใช่ นั่นมันเปลือง
โอ้อะไรอะ
หยิบเส้นสปาเกตตี้มา
เส้นสปาเกตตี้
ถูกต้องเสกมาเด้
เส้นสปาเกตตี้เอาแบบใช้แล้วหรือยังไม่ใช้
ใช่แล้วมันก็นิ่มสิครับ
อ๋ออ้าวยังไม่ใช้
แน่
ว้าว
สปาเกตตี้เจ
เจ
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 หยิบขึ้นมาหนึ่งเฮ้ย
อืมแล้วก็ โอ้
ตีหน้าตัวเอง
คิดไม่ถึงนึกว่าจะให้กิน
อ่ะลองกินดู
อืม
เออ
อืม
อร่อยไหมกินให้หมดกินให้หมด
อืม อืม
หยิบไฟแช็กมา
อย่างกับข้าวเปลือก
เฮ้ยอ่ะเส้นสปาเกตตี้
อ่า
จุดไฟ
อะไรนะ
จุดไฟ
ผิดดา
มองไม่เห็น
อืม
ขออีกทีดิเล่นอีกทีดิ
เอาอีกทีละ
อ่าลองเล่นอีกที
เอาใหม่ห้าสี่สาม
จุดไฟ
จัดไป
ผิดด้าน
ถูกต้อง
อืม ผิดด้าน ผิดด้าน
ถูกแล้ว
อ้าว อ่ะจุดไฟ ติดย่าง
ยัง
ติดย่างทำไมถึงจุดเส้นสปาเกตตี้รู้ปะ
ทำไมครับ
มันเผาผลาญช้า
อ๋อ
มันจะอยู่ได้นานแล้วมันมีความยาว ปึ๊บนี่เห็นปะ
ปึ๊บ
เนี่ย เฟี้ยว
เฟี้ยวเงาะ
ไปเอาไปสร้างมูดของนาย
สุดยอดอ๋อ
ฮะ
เป็นยังไงกันบ้างเลยครับกับวิธีการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆของดรแมทธิวผมบอกแล้วใช่ไหมล่ะว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าเราควรจะทำยังไงในสถานการณ์แบบไหนนะฮะเอาล่ะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกับรายการช่วยของเรานะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมขอตัว ไปฉลองงานฮาโลวีนกันแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ครับที่นี่ที่เดียวครับ Block A True Vision ยี่สิบหก ใช่ไหม